ทารุณโหด จับสิบเอกนอกราชการพาเพื่อนอุ้มทรมานอริพ่อต่อหน้าลูกวัย 14 กองปราบแกะรอยตะครุบสิบเอกหนุ่มนอกราชการมาเป็นการ์ดสุดโหดพาเพื่อนจากกรุงเทพมหานครบุกร้อยเอ็ดอุ้มอริพ่อไปทารุณตีขาหักหักนิ้วมีดเฉือนเนื้อเกลือทาไฟจี้ซ้ำโยนบ่อน้ำสางแค้นต่อหน้าลูกเหยื่อวัย 14 ปี กองปราบแกะรอยตะครุบสิบเอกหนุ่มนอกราชการมาเป็นการ์ดสุดโหดพาเพื่อนจากกรุงเทพมหานครบุกร้อยเอ็ดอุ้มอริพ่อไปทารุณตีขาหักหักนิ้วมีดเฉือนเนื้อเกลือทาไฟจี้ซ้ำโยนบ่อน้ำสางแค้นต่อหน้าลูกเหยื่อวัย 14 ปี สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมามีกลุ่มชายฉกรรจ์ 3 คนบุกรุมทำร้ายนายศักดา สงวนนามสกุล อายุ 45 ปี โดยใช้ไม้หน้าสามตีจนขาหักทุบนิ้วจนกระดูกมือขวาหัก 2 นิ้ว ใช้มีดกรีดขาเป็นแผลเหวอวะและเอาเกลือทาแถมยังใช้ไฟจี้แผลและตามตัวจนบาดเจ็บสาหัสก่อนจับโยนลงหนองน้ำ โดยเหตุเกิดต่อหน้าต่อตาลูกชายวัย 14 ปีของนายศักดากระทั่งมีคนช่วยส่งโรงพยาบาลเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดและแจ้งตำรวจสภ.เมยวดี ในเวลาต่อมาจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายศักดานั่งดื่มสุรากับนายสมสมัย สงวนนามสกุล อายุ 62 ปี จนมึนเมากระทั่งนายศักดาพูดจาดูถูกนายสมสมัยว่าปล่อยให้นายอัครินทร์ลูกชายลาออกจากราชการทหารยศสิบเอกมาทำงานเป็นการ์ดจนทั้งสองทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกันทำให้นายสมสมัยบาดเจ็บต้องเข้าโรงพยาบาลต่อมานายอัครินทร์รู้ข่าวว่าพ่อถูกทำร้ายจึงพานายท็อปกับนายปาร์คเดินทางจากกรุงเทพมหานครเพื่อไปช่วยก่อเหตุล้างแค้นนายศักดาอย่างโหดร้ายทารุณก่อนเพ่นหนีกลับกรุงเทพมหานครกระทั่งตำรวจสอบสวนกลางสืบสวนได้เบาะแสนายอัครินทร์แอบกบดานอยู่ย่านสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี จึงแกะรอยตะครุบตัวไว้ได้ดังกล่าวเบื้องต้นยังให้การปฏิเสธจึงแจ้งข้อหาตามหมายจับก่อนคุมตัวส่งสภ.เมยวดีดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป